สวัสดีฮะเดี๋ยวนะฮะพบกันอีกเช่นเคยกับวันนี้ Nui Let's go วันนี้หน่วยมากับเพื่อนนะฮะวันนี้เราจะไปไหนกันมาดูกัน วันนี้เราไปกันกี่คันฮะ3 คัน มีใครบ้างแน่นอนคันเดิมครับเจ้าของรถ Nui Let's go แล้วก็คันนี้ Keeสายลุย แล้วก็คันนี้น้องใหม่ฮะ ของ น้องโฟกนี่เจ้าของรถนะเจ้าของรถ ตายไปหาเจ้าของรถนะฮะ นี่น้องโฟกสมาชิกใหม่ฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโฟกครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
พระรามเก้าครับผม
โอ้โหมาจากพระรามเก้าวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเกาะล้านใช่ไหมเกาะล้าน
อ๋อไปเกาะล้านโอ้โหเป็นทริปที่แบบว่า ช่วงโควิด
ใช่ทริปโควิดพอดีแกเบื่อ
โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอ Keeสายลุย
ซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟอยู่ข้างในนี่ซูมกล้องไปเลยเห็นไหมอยู่ตรงนู้น ตอนนี้นะฮะเราจะจับคนมาช้าตอนนี้ 7.21 ใช่ไหมคุณยาวิโก เรานัดกัน7 โมงตรงนะ7 โมงตรง เราจะมาดูว่าเขาจะมากี่โมง ทักทายลูก
ถ่ายรูปเพจนะครับถ่ายรูปเพจ นั่นใครครับนั่นใครครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมเราอยากจะไปเที่ยวเขาเรียกว่าทริปเร่งด่วนนะ เพราะว่า อยากไปไง อยากไป ตอนนี้เราไปไหนอะ เราไปไหนครับคุณหนุ่ย
ไปเกาะล้าน
ไปเกาะล้านนะฮะไปอีกแล้วไปตลอดเลยเกาะล้าน
ไปช่วงนี้จะได้เที่ยวหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงฮะกะเอาไว้นะ ถ้าถึงเร็วกว่านั้นก็จะดีนะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงนะ
รอคนมาสาย
รอคนมาสายคนมาเลี้ยงกาแฟ
เฮ้ยคนมาสายอะคนมาสาย โทษอันนี้คือยาก อันนี้นะเพื่อนๆอันนี้ คือคนมาสายนะนัด7 โมงฮะ7:25โอ้สุดยอดมากคุณทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
7:30ก็บอก
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อโอโหใหญ่จัง
โอ้โหใหญ่จังอันนี้ฮะ
เปิ้ลจ้ะ
เปิ้ล
แค่นี้แหละ ไม่ใหญ่
โอ้อันนี้
MT15 ค่ะ
MT15 MT15 สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับผมโฟกนะครับเพิ่งมาครั้งแรกครับกับรถ Demon GN นะครับ150 cc ครับผม วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรก
ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็อยู่ที่ปั๊มปตท ไหนไม่รู้รู้แต่ว่า อยู่ใกล้บางแสนแล้วแหละเดี๋ยวจะไปพัทยาต่อ
ผ่านครับผ่าน
เป็นไงบ้าง
ผ่านผ่านผ่าน
เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับ ไม่ทัน
เกิดอะไรขึ้น
ตามไม่ทันนะ
ตอนนี้เรารอใครอยู่นะ
รถที่
รอเสียกีไปขี้ Keeสายลุยก็ไปขี้อยู่ตอนเนี้ยขี้ปวดขี้
ไม่ได้เข้าห้องน้ำไปฉี่มา รอนานนะเซเว่น
ลืมของกียืม เมื่อยไหมคะ ไม่เมื่อยค่ะแค่ชาชา ที่หน้าก็ได้เพราะเราไม่ได้ไปอยู่นาน ตอนนี้โบจะไม่เมา โบจะไม่เมาดูหน้าไว้
เขาเมาแล้ว
โบจะไม่เมานะ ดูจากตานี่ไม่ใช่ง่วงนะ เมา แต่อยู่นู่นอ่ะอยู่นู่นตกทุกวันนะ
ตกแบบว่า ปล่อยๆแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ไปอ่ะเนาะเราแบบว่า เสี้ยนอ่ะ แบบหยุดมานานอ่ะ จะทำอยู่นี่ไงให้เฮียวีโกดูมันทำมาใส่คนเดียว แล้วแบบว่า
แม่หน่อย
ดูมันทำเสื้อมาใส่คนเดียวดูดิเฮียวีโกโอ้โห เดี๋ยวจะจัดการให้ค่ะ
เสื้อต่อไปนะ เสื้อชื่อว่า Hang out with friends นะ
เอาแบบเห็นชัดๆหน่อยได้ป่ะสีดำมันแบบ
ออกมาเที่ยวกับเพื่อน
เดี๋ยวมีคนเดียวที่รอดอ่ะไม่ว่าจะสีอะไร รอดอยู่คนเดียว
อีโฟกแต่ก่อนมันก็ขาวนะทำไมเดี๋ยวนี้มันดำวะ
ออกในทริปอ่ะ ก็ออกเติมออกไปเขียนทริปแล้วอะ ไม่ได้ใส่แขนยาว
พร้อมกันหรือยังหรือว่าพักก่อน ไปพักที่นู่นดีกว่า
เดี๋ยวไปถ่ายแบบรวมกลุ่มกัน ถ่ายรวมกลุ่มกันที่นู่นนะ ตอนนี้นะคะมีคนอยากกินหมูหันนะคะ ขอจอดรถกลางทาง เดี๋ยวจะไปดูกันว่าใครนะคะอยู่ดีๆก็จอดรถเลยหันมา หนูอยากกินหมูหันค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น
รองเท้าเหรอรองเท้า
ไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
คืออะไร
ยังไม่รู้ตัว
เห็นหมูไม่ได้
ยังไม่รู้ตัว
เห็นเพื่อนไม่ได้ เห็นเพื่อนกำลังโดนย่างอยู่ไง
ไม่หมูหัน หมูหันมันไม่มีเยอะไงไม่มีหลายที่ก็เลยแวะร้านนี้ก่อน
ไม่ใช่เห็นเพื่อนกำลังโดนย่างอยู่ก็เลยต้องแวะจอดมาช่วยเพื่อนก่อน
หมูหันเจ้าเด็ด
อันนี้คือไหนป่ะ
ชิมไหมเนี่ย ชิมแล้วล่ะชิมต้องหน่อยนะ
ถ้าไม่อร่อยก็คืน
อ่าฮะ
ต้องบอกว่าสดมากจริงๆ
ชิม
ร้อนนะครับร้อนนะ
ไม่
ไม่ได้ถ่ายให้มา
มียางอยู่กินไม่ได้ต้องถอดก่อน
คนละอัน มาตรงใกล้ๆมาตรงใกล้ๆร้อนจัง
กรอบยันชาติหน้า
ฟังจากเสียง
นี่นะคะมันใกล้จังเลยอ่ะ
ย่างชาตินี้กรอบยันชาติหน้าครับ
บ้านโอนไว
อะไรนะ
บ้านโอนไว
ผมอยากให้พี่มัดเอาไปเลยผมอยากให้พี่กินตรงเนี้ย พอไปถึงตรงนี้มันจะคนละรสชาติแล้ว
มัน
มันเป็นไอน้ำเยอะแต่นี่มันจำเป็นมันต้องมัดไปอยู่แล้วล่ะ ไอ้พวกนี้มันต้องกินแล้วร้อนไง มันเย็นแล้วมันไม่อร่อย
นี่แหละค่ะสาเหตุ หนูอยากกินหมูหั ทุกคนต้องจอดรถรอ มาซื้อหมูหัน เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะล้าน โอเคนะ
ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่ เกาะล้านอันนี้หาดตาแหวน
ทานข้าวกันไหมครับมอไซค์
อันนี้น้ำลง ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะเพื่อนเพราะว่ามันเป็น ตอนเที่ยง ยัง11ประชุมอะไรกันเลย ได้หมด ได้ไว้กันก็ได้
เต้เอาตรงไหน
ได้หมด
ข้างหน้าไม่มีหรอ แค่เดี๋ยวมานั่งข้างหน้าครับ
แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังด้วยแบ่งกันนี่กัน
ขอข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ
เออ ก็นั่งตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้
อันนี้หมูอะไรครับ
หมูหัน
หมูหันใช่ไหมฮะ อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
นะครับ
หมูหัน
อันนี้คือข้าวตอนไหนครับ
ข้าวเช้า
ข้าวเช้านะครับ เล่นเป็นไงครับหมูหันหลังจากที่แวะลงไปซื้อ <laughs> เป็นไงฮะได้กินหมูหันยังครับ
ความอยากค่ะ มันฉ่ำมาก
กินก่อนครับกินก่อนลองดูฮะ นี่ดูเป็นไงนี่กินโชว์ด้วยเป็นไง
มันฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน
นี่เป็นไงถ้าจะมาเกาะล้านอย่าลืมหมูหันนะครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ
ปุ๊บหันปั๊บ หนูจะ
หมูหันอยู่ตรงไหนไม่รู้รู้แต่ว่าเจอปุ๊บเบรกแบบแทบไม่ทันอ่ะอยู่ดีๆก็เบรก
มองฝั่งซ้ายเอาไว้นะครับ <laughs> แล้วมันจะอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะ
พี่ขาเข้าพัทยา
ขาเข้าพัทยานะ
ทางลาดกระบังใช่ไหมเฮ้ยแหลมจะบังแหลมจะบัง
ใช่มองทางซ้ายเอาไว้นะจำไม่ได้เหมือนกันอยู่ตรงไหน
มีขึ้นเบอร์ขึ้นอยู่ใต้นี้
เดี๋ยวมีขึ้นอยู่ใต้คลิปนะเพื่อน
ขายไก่หรือขายหมูนี่
อันนี้แม่ค้ากับพ่อค้านะครับ วันนี้พามาเที่ยวนะ
ตอนนี้รออาหารก่อน
ปิดร้านมาเที่ยว
ปิดร้านมาเที่ยวนะครับ
แอบนี้มาเที่ยว
แอบนี้มาเที่ยว
บอกว่า หยุดทำไม
หยุดทำไม
ต้องหยุดด้วย
เดี๋ยว ติดตามพ่อค้าแม่ค้าได้เดี๋ยว ปักหมุดให้นะครับ ว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนกัน
ไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมาก
ไปอุดหนุนได้นะ
อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมาก
ต้องถามพ่อค้าครับ หลังจากลงเรือแล้วเป็นไงฮะ ได้ข่าวว่าพับเลยใช่ไหมฮะ เขาบอกไม่ค่อยหิวนะฮะดูดิไม่ค่อยหิว จะหมดแล้ว เป็นไง หมูเหนียวไหมหมู
นิดนึง
นิดนึงฮะ
มันโดนลม
อ๋อมันโดนลมใช่ไหม
ฟันปลอมมีโอกาสหลุดได้
งั้นแค่นี้ก่อนนะหิวข้าวแล้วขอกินข้าวก่อนอันนี้น้ำเปล่านะเพื่อนๆน้ำเปล่านะอย่ามองมาเป็นน้ำชาน้ำเปล่า
ไอ้ไร้กาดเห็นร่องตรงวอลไปบอกอะแล้วเสื้อส้มมันลงไปดูก่อนนะ
เดี๋ยวนะคะเราจะพาไปดูอะไรบางอย่างนะคะตามน้องมาบางอย่างอะไรอ่ะ นี่ไง
เจอแล้วบางอย่าง
ตอนนี้เราอยู่เกาะล้านนะคะ แล้วก็มาที่ร้านนี้เลยค่ะ
ปลาหมึกแห้ง ตกลง
นี่ค่ะปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกตัวเล็ก4 ตัวจ้ะ
ย่างปลาหมึกแล้วกัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวิธีทำ
น้ำเชื่อมอันนี้ แต่น้ำเชื่อมขนาดไหน ค่าไฟเดือนละ2,000นะ ค่าไฟเดือนละ2,000นะ ของมันไม่อยู่
ได้ค่ะ ตรง64
โอเคค่ะ
จะแล้วมาชินแล้ว
ทำไม มีอะไร
ชินแล้ว
ต้องมีอะไรสักอย่าง
ใครจะกล้านินทาแม่
Oh no! ตั้งเยอะแหม
ตอนนี้นะคะก็คืออาหารที่เราได้กิน กันเสร็จแล้วนะคะ
หมูหนึ่งตัว กับส้มตำหนึ่งกะละมัง ข้าวหนึ่งกระสอบ
อันนี้ก็ว่าไป ขอถามหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่กินข้าวเสร็จ
ง่วงครับง่วง
ทางนี้ละคะ
รู้สึกดีด้วยนะ
ดีกำลังจะหลับ ถามคนนู้นข้างหลัง
หนึ่งตื่นแล้วเป็นยังไงครับหนึ่งตื่น
หลอน รู้สึกยังไงคะ
ร้อนตั้งแต่หัวโขกเรือแล้วดังโป๊กเลย
รู้สึกไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกก็ทำโอ้มันจะไปเอาแว่นมันจอดทำไมวะจอดเฉย
หัวกระแทกแรงมาก
บอกแล้วถ้าถือนะตอนนั้นหล่นแล้วมันกระแทกแรง
ก็หยุดถือไปอยู่พักหนึ่งไง
เสร็จแล้วล่ะ
ไม่ไหวน้ำเข้าตา
ยาวเลยแหละ หยุดยาวเลยแหละ
ไม่งมนะ
ต่อไปเราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
เจ้านายก็ในนั้นเลย
ใช่
ต่อคะ
เล่นน้ำโอ้ยมาแล้วโอ้ยของเราหลอดน้ำ
นอน
คงไม่มีวนรอบสองใช่ไหมครับ
ล้อหลอกอะล้อหลอก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำเลยนะคะ
ทะเล
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เท่านั้นได้มัน
ตอนนี้เพื่อนๆยังเห็นว่าเราใส่เสื้อสเปะสปะนะฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อยยังไง
เดี๋ยวเราจะทำเสื้อช่องนะครับ
นี่
คลิปหน้าจะมีเสื้อช่องของเราแล้ว
นี่ที่ไหนทีมหน้า
คลิปหน้า
ปีล็อก
อาจจะเป็นกาญจนบุรีนะครับ
นี่
เฮียพี่โกลงมาแล้ว
โอ้ยมันลึกแล้ว
ไม่เยอะก่อนครับลงมาเลยครับ
กลัวกล้องเปียก
ก็อยากให้กล้องโดนน้ำอะคนคุณโดนไม่เป็นไรฮะ
คุณโดนน้ำไม่เป็นไรครับต้องห้ามโดนน้ำ
เฮ้ยเขาบอกห้ามจับ
ห้ามจับ
กฎระเบียบที่นี่มีอะไรบ้าง
ห้ามจามนะครับ
จำไม่ได้หรอก
ห้ามไอห้ามจาม
ถ้าจามก็
ต้องอย่างนี้นะครับตัวอย่างถ้าจามต้องทำไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเรานะครับ ติดตามเราต่อไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยและอย่าลืมติดตามแฟนเพจให้เราด้วยนะ
เป็นเพจชื่อ
Hang out with friends นะเพื่อน ติดตามด้วยนะนู่น คนนู้นเป็นคนช่วยทำนะ เป็นคนก่อตั้งนะครับคนนู้นคือคนก่อตั้ง
นี่ผู้บุกเบิก
วันนี้คุณไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วหรือยัง
ถ้ายังก็ออกได้แล้ว
โอ้นี่มันดูรถ Keeสายลุย
นี่ไงนี่ไงเราไปเปลี่ยนโช้คไปแล้วนะ <laughs> เราไปเปลี่ยนโช้คไปแล้วนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาไว้สำหรับคนซ้อนนะแต่ว่าคนซ้อนไม่มี เลยขับคนเดียว เราเป็นสายทัวริงนะ ใช่แต่ว่าทำไมถามว่าทำไมกล่องไม่มีใช่ไหม ถอดออก นึกว่าจะมีคนซ้อนไปด้วยไงก็เลยถอดออกเขาจะนั่งสบาย